ทำยากเลยนะ คำว่า โอเค เอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน กดเล่น ลองดู ได้นะครับ นี่ มันก็จะขึ้น Garena ปิดปรับปรุงนี้ โอเค เดี๋ยวเราเอาแบบ นี่ ก็ได้แค่นี้ อุ้ย อ๋อ เดี๋ยวจะทำให้อันนี้มันขยายไม่ได้แล้วกัน กดอันนี้เลื่อนลงมา อันนี้หรือเปล่า มันยังขยายได้นะเนี่ย แบบนึง โอเค ไม่เป็นไรหรอกนะ เซฟเลย โอเค ผมก็จะเซฟไปที่เดสก์ท็อป ตั้งที่พาการีนา โอเค เราจะสอนอัพลงแล้วกัน สอนอัพลงนะครับ เข้าไปที่ Media File ผมจะอัพนี้ไว้แล้ว ใครอยากได้ก็โหลดไปละ อ้าว กำ โอเค เข้า ปิดช้า แล้วอันนี้ก็คือ สมัคร อันนี้ก็จะเป็นล็อกอิน อันนี้ sign up ไม่แน่ใจว่าใช้ ID Google หรือเปล่า เราจะล็อกด้วย Facebook รอครับ โอเค นี่มาละ นี่เฟซผม เดี๋ยวรอก่อน นี่กดอัปโหลดตรงนี้นะครับ เลือกคอมพิวเตอร์ รอนะ กดตรงนี้มัน จะเหมือนมันจะไม่ขึ้นแต่ต้องรอก่อน มันยังหมุนอยู่เลยล่ะ แป๊บนึงนะ โอเค ได้งี้แล้วกดตรง ไฟล์นี่นะครับ ไฟล์ เดสก์ท็อป เราเซฟไว้ตะกี้ เอานะ Garena ตะกี้เราเซฟไปไหน นี่ กด Open ไป อ้าว ลืมครับ อย่าเพิ่ง เราจะเพิ่งทำงี้นะครับ เราออกมาก่อน โอเค เข้าไปใน Garena ครับ Garena กด bin นะครับ แล้วก็อันแรก ที่ขวาที่อันนี้ กดเพิ่มเข้าเอกสารนะ นี่ใส่ชื่อแล้วกดโอเคครับ โอเค ได้นี่มา เข้ามาครับ กดไฟล์ เดสก์ท็อปครับ เข้าไปที่ Garena โอเค Garena แล้วก็ bin ที่เราทำตะกี้นี้ นี่อันนี้ครับ กด Open ครับ กดนี่ครับ โอเค รอก่อน โอเค โอเค กดเข้ามาที่นี่ แชร์ กดที่แชร์นะครับ นี่ครับ กด Ctrl A ครับ แล้วกด Ctrl C แล้วลองก๊อปมาวางนี้ดูครับ ปึ๊บ ก็จะได้แล้วครับนี่ ตัวดาวน์โหลดนี้ เสร็จ โอ้ย กดดาวน์โหลดไป ถ้าอยากได้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ ที่ใต้คลิปแล้วกัน โอเค ถ้าใครอยากได้นะครับ นี่เดี๋ยวผมมาส่งให้ก่อน ใส่ให้ก่อน โอเค เดี๋ยวผมมาใส่ให้ นี่นะครับ ผมจะใส่ไว้ให้แล้วกันว่า โอเค อย่างนี้นะ โอ้โห อันนี้ไม่ถึงนี่ โอเคครับ ก็ สอนทำมีแค่นี้นะครับ อยากได้อะไรนี่ครับ wallet มาได้นะครับ ช่วงนี้จนนะ wallet ก็ wallet มาได้ อันนี้ก็คือเพจเรานะครับ นี่ไม่ใช่นี่เฟซครับ นี่ครับเพจเรา ก็มีอะไรก็ถามมาได้ที่เพจนะครับ ผม โอเคครับ แล้วก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ